อ่ะครับเพื่อนๆวันนี้นะเหนือเมฆเปลี่ยนแนวนะครับนะมาตกในลักษณะงานหน้าดินนะครับนะแต่ผมตกเป็นขนมปังนะครับนะตกในลักษณะขนมปังสวายแข่งเลยนะครับนะชุดการตกก็เป็นคัน9ฟุตนะตัวรอกก็ชิมาโน่นะครับสตาดิกเบอร์ 2005 นะครับนะ ก็วันนี้ผมใส่แม่หลัก 12 ปอนด์นะครับนะชิ่งหน้าผมใช้แค่ 8 ปอนด์นะครับชิ่งเล็กนะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจมาเล่นปลายี่สกนะครับ งานหน้าดินนะครับนะเพราะว่าผมมาหลายครั้งแล้วนะเห็นมันกินนะครับนะก็ชิ่งหน้า 40 เซนนะครับนะแต่ขอใช้ เบอร์ 4นะครับนะเป็นชุด ตะกั่ววิ่งอิสระนะครับนะชุดแข่งสวายเลยนะเดี๋ยวมาดูวิธีการปั้นเหยื่อนะวันนี้ก็ใช้เป็นเขียวเหนือเมฆนะครับหมายนี้กินหอมๆหน่อยนะ มาลุยกันเลยครับขนมปัง ขนมปังชิ้นเกี่ยวชิ้นเล็กๆนะเพื่อนๆนะ ก็ตะขอเราก็ไม่ได้ใหญ่นะครับนะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับกับยี่สกนะ จิบตูดนิดนึงนะครับนะฉีดติ่งด้วยเขียวน้ำเมฆนะ หอมๆหน่อยนะครับนะ หอมนวลๆมีตัวเป็นโดนแน่นอนนะครับ ขนมปัง ขนมปังปั้นง่ายๆนะครับก็เล็กๆนะ เนี่ยฮะขนมปังฝุ่นนะครับนะ สวยๆแบบนี้นะเสร็จปุ๊บก็แปะติ่งด้านข้างเลยนะครับ โรย ขนมปังเก็บตรงติ่งนิดนึง ประมาณแบบนี้ นะเดี๋ยวเราลุยกัน ชิ่งหน้า 40 เซนนะครับ ไปตีกันเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ยี่สกหรือเปล่าครับ
ชุดการตกนะครับผมตกเป็นตะกร้อตะกั่ววิ่งนะครับอิสระนะครับตีในลักษณะการตกสวายแข่งเลยนะครับหมายนี้ปลายี่สกชอบกินขนมปังมากๆครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ผมตกแค่คันเดียวนะครับนะคันที่เหลือก็เป็นคันของเพื่อนๆนะครับที่มาตกด้วยกันนะครับก็ลุ้นกันนะครับ1คันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
เปิดเบรกหน่อยนะ
อ๋อครับเขาบอกว่าเขียวเหนือเมฆนะครับเขียวเหนือเมฆ
ยังไงหม้อ
อันยังนะ
ความแรงแตกต่างกัน
จังมัน มันเอาป่าใหญ่ปะ เอาละครับเขียวเหนือเมฆครับ
ไปแล้วนะโจ้
ความแรงมันแตกต่างโจโจลูกกันลูกอะ
เออ
ลูกอะมันติดต่ออ่ะ
ครับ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 
ลูกอะใส่น้อยนะใส่
ต่อ
ช่วยกันทำมาหากินกับเฮ้ยอย่างไรอย่างนี้นะ
2 ปอนด์นะใส่สองปอนด์นะ ใส่สองปอนด์นะ
เออเนาะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เฮ้ย
ใหญ่นะใหญ่นะ นะใหญ่นะ เดี๋ยวโจ
เดี๋ยวก่อนก่อนบ่ได้เตี้ยไปฟังซอกไปฟังซอก
ขอนี้ใส่หน้าน้อยนะใส่หน้าน้อยนะใส่หน้า 10 ปอนด์นะ
จุ่มจุ่มจุ่มไว้จุ่มไว้สวิงจุ่มไว้เลย
ฟังซอกฟังซอก
ใส่หน้า10 ปอนด์นะ
เดินมาเดินมา
ใส่หน้า10 ปอนด์นะ
เดี๋ยวมันเข้ามาเพ่เนี่ย
เปิดเบรกหน่อยเปิด
ใส่หน้าน้อยนะใส่หน้าน้อยนะแต่นั่นนะไม่ได้จูนะ
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใส่หน้า10 ปอนด์นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
รับสอง
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เดี๋ยวก่อน
แต่ว่าตาเรือนี่
เล่นไว้เล่นไว้
ผิวนี่
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ โอเคตั้ง นั่น
บอกแล้วเขียวเหนือเมฆครับมีตัวเป็นโดนครับ
ไอ้ใส่ผมดิ
ความแรงมันแตกต่างครับ <laughs> เนี่ยไอ้สายเนี่ย
ปวดหัวเฮ้ย
พี่ดานขอภาพนิ่งหน่อย ขอภาพนิ่งหน่อยครับ
แตกจนได้ครับเพื่อนๆพิกัดตัวนี้ 3.40 กิโลกรัมนะครับฝากไว้ด้วยครับกับเขียวเหนือเมฆ